เรามาดูการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตัวเองของต้นยางนะครับ ถ้าต้นยางที่ได้รับธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์เพียงพออยู่เป็นประจำนะครับ หรือว่าได้รับกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดเลย หรือได้รับน้ำตาลทางด่วนเลยนะครับ เขาจะทำการซ่อมได้เร็วมากๆเลยนะครับ เราจะสังเกตดูยังไงนะครับ ลักษณะนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เห็นสีเขียวๆนี่ไหมครับ เห็นสีเขียวๆนี่ไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่คือการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้คือเนื้อเยื่อนะครับนี่ เนื้อเยื่อเขาจะหุ้มเร็วเขาจะซ่อมตามเลยครับนี่เห็นไหมเรากรีดมาวันนี้เรากรีดมาตรงนี้นะครับ เนี่ยประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับเขาจะซ่อมตามก้นมาเลยครับ เนี่ย เนื้อเยื่อเขาจะ อ่าซ่อมแซมขึ้นมาเลยนะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับอันนี้คือลักษณะของยางที่ ซ่อมแซมตัวเองได้เร็วนะครับอ่ะมาดูอีกต้นต่อมาครับ อ่าดูตรงนี้ครับ เพื่อนดูเส้นตรงนี้ครับ ดูเส้นตรงนี้ครับนี่เห็นไหมนี่สีเขียวๆนี่เห็นไหมครับนี่ ครับเขาจะซ่อมเร็วมากเลยนะครับ ถ้าเขาได้รับอาหารที่กินได้ทันทีนะครับ เมื่อกินได้ทันทีก็จะไปซ่อมทันทีนะครับ ไปสร้างทันทีนะครับ สร้าง อ่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ทันที แล้วก็เอามาสร้างเนื้อเยื่อสร้างน้ำยางได้ทันทีนะครับนี่เห็นไหม อันนี้คือการซ่อมเร็วนะครับ ของใครเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่า ภูมิต้านทานแล้วก็อาหารอุดมสมบูรณ์มากนะครับอ่ะมาดูกันต่อต้นต่อไป อ่ะนี่ครับต้นนี้นะครับอ่าดูลักษณะนี่นะครับ มันจะเป็นสีเขียว เขียวตามก้นขึ้นมาเลยนะครับ เขียวตามมีดเลยนะครับ เขียวเขียวตามรอยมีดเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่เขียวนะครับนะ นี่คือ ต้นยางที่ได้รับกรดอะมิโน ต้นยางที่ได้รับน้ำตาลทางด่วนนะครับ นี่ครับเห็นไหม อาจจะเป็นสีเขียวนะครับนี่ เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้หน้ายางอาจจะบาดนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันบาดนะครับ แต่ว่ามันก็ซ่อมเร็วนะครับ มันก็ สร้างเนื้อเยื่อมาหุ้ม มาหุ้มไอ้ตรงที่มันเป็นบาดเป็นแผลได้เร็วนะครับมาดูอีกต้นต่อไป อ่าเนี่ยดูต้นต่อมาครับเนี่ยเห็นไหม นะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือการซ่อมแซมที่เร็ว เร็วผิดปกตินะครับ ไม่ใช่เร็วธรรมดานะครับ เร็วมากเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ สีเขียวนี่เห็นไหมนี่ สุดยอดเลยครับนี่ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายครับ หากเพื่อนๆชอบ กดถูกใจและกดติดตามเพจไว้ครับ